ต่อไปก็ถึงตาผมสินะ Iron Iron Man
แกสู้โดเรมอนฉันไม่ได้หรอก
ผู้ท้าชิงเตรียมตัว
ไม่มีตัวมีแต่หัวไอรอน
เออ เจ้าของแชมป์ปัจจุบันโดราเอมอนส์ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เฮ้ย แข่งอะไรกันนะ
แข่งลูกข่างอ่ะ
โดเรมอนอยู่ไหนอะ
นางเป็ดออกไปแล้ว
เฮ้ยได้ไงเนี่ย
เอาเลือกเอา
โลกดาร์ก
เป็นยังไงล่ะคะ เอฟ ซี มันจะต้องมาถ่วงโดราเอมอน
กี้แลกกันฉันจะเอาสปอนบ๊อบ
อ่ะเอาก็ได้อืมวันนี้ฉันใส่เสื้อสีดำฉันจะเอาไปแมนสีดำก็ได้
มาเตรียมตัวสามสองหนึ่งชุด อืมแข็งแกร่งจริงๆแชมป์คนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เอาผู้แพ้ไปนั่งตรงโน้นกับผู้แพ้คนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย